รีวิวคีย์บอร์ดนะครับผมตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดกึ่งเปียโนไฟฟ้านะครับก่อนส่งนะครับเด้อนะครับ ตัวนี้เป็น Casio นะครับ WK 500นะครับขนาด 76 คีย์นะครับเป็นกึ่งเปียโนเสียบไมค์ได้นะครับนี่เสียบไมค์ร้องเพลงได้นะเพื่อทดสอบไมค์ครับ ทดสอบทดสอบ อันนี้คือเสียงไมค์จากไมค์ตัวนี้นะครับ ทดสอบใช้ปรับไมค์ volume นะครับ ตัวนี้นะครับจะส่งไปที่คุณชาญฤทธิ์นะครับอยู่ที่ราชบุรีนะครับอำเภอเมืองราชบุรีนะครับคุณชาญฤทธิ์ อยู่ที่ พร้อมกับ แบงค์เหมือนเดิมนะครับลงแบงค์ได้เหมือนเดิมนะครับรุ่นนี้ มาลองเบิ้งนะครับ อันนี้เสียงแซกโซโฟนนะครับ เสียงออร์แกน เสียงกีตาร์ อันนี้เสียง YC ครับ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวทดสอบนะครับ ตั้งแต่ปิดเครื่องเปิดเครื่องอันนี้มีรุ่นนี้มี pitch bend นะครับมี pitch bend โยกเสียงอยู่ใส่มือผม นะครับผมเดี๋ยวปิดเครื่องเปิดใหม่นะครับผม volume นะครับปิด volume ปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับปึ๊บ นะครับปิดแล้วนะครับเปิดขึ้นมา รุ่นนี้เป็น จะมีช่องเสียบการ์ดนะครับเผื่อว่าเอาไปลองเสียบดูนะครับเด้อแต่คุณเรียกอันนี้คุณยังไม่ได้แถมไว้ให้นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบริมครับผม รุ่นนี้ลำโพงดังดีครับลำโพง ถือว่ามีเสียงแหลมด้วยนะครับมีลำโพงเสียงแหลมมี พร้อมกระเป๋านะครับชุดนี้ เนี่ยดังทุกริมเลย มีช่อง sustain ด้านหลังด้วยตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมตัวนี้จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย เวลาเล่นนะครับเราก็จะมาอยู่ที่นี่นะครับกดตรง blank นะครับมันจะขึ้น blank ไปเรื่อยๆนะครับมันจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราจะเล่นโบเลโรนะครับตามหนังสือเนี่ยนะครับ นี่นะด้านบน ตั้งแต่ blank ที่1ไล่ลงมานะครับก็จะเป็นโบเลโรนะครับโบเลโรปุ๊บเราก็อยู่จะเล่นโบเลโรแล้วก็กดตรงนี้ นี่ครับมันจะเป็นโบเลโรนะครับ นะ เปลี่ยนเสียงครับ นี่เสียงซอครับผม แบงค์ที่2ก็กดตรงแบงค์ให้เป็นเลข2ครับพอไปเลข2ก็กดตรงนี่ครับ เสียงนะครับ registration 1 2 3 4จังหวะ begin ครับผม ต่อไปครับแบงค์ที่3ครับ จังหวะรำวงครับ ต่อไปครับแบงค์ที่4ครับ จังหวะผู้ไทยครับจังหวะผู้ไทยนะครับ เสียงแคนครับผมต่อไปแบงค์ที่5จังหวะเกินลงศูนย์ อันนี้คือแบงค์ที่5ครับต่อไปแบงค์ที่6ครับ จังหวะหมอลำครับ ต่อไปแบงค์ที่7ครับ นี่คือแบงค์ที่ 7 ครับ ต่อแบงค์ที่ 8 ครับจังหวะกลองยาวครับ นี่คือจังหวะกลองยาวนะครับในแบงค์ที่ 8 นะครับผมรุ่นนี้ จะมีทั้งหมด 8 แบงค์นะครับผมมี 8 แบงค์แล้วก็ลงได้ 10 จังหวะนะครับผม ในส่วนของจังหวะต่างๆนะครับก็สามารถลงเพิ่มได้นะครับผ่านโปรแกรมนะครับผมทดสอบไมค์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยไมค์ตัวนี้เสียบตรงนี้นะครับข้างๆอะแดปเตอร์นะครับผม ทดสอบ เช็ค one two สวัสดีครับ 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 ทดสอบนะครับปรับ volume ไมค์ตัวนี้ได้เลย นะครับผมตัวนี้เป็นตัว เปียโนนะครับกึ่งเปียโนนะครับกึ่งเปียโนกึ่งคีย์บอร์ดนะครับเปียโนเพราะว่ามีคีย์มากกว่าคีย์บอร์ดทั่วไปนะครับคีย์บอร์ดทั่วไปก็อยู่ประมาณนี้นะครับ61 คีย์นะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นไปเป็น 76 คีย์ นะครับผมโอเคนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับจะได้แพ็กจัดส่ง ลูกค้าต่อไปนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ